สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะ มาหอดเฮิรนปู่แล้วจ้ะ มาเก็บอันขยงขยะเหลืออยู่ทางพุ้นแหละยังน้อยหนึ่งบ่หลายไปเลยก็สิเก็บแล้วก็สิได้เอาไปทิมจ้ะเบิ่งกะหล่ำเนาะ อุ้ยกะหล่ำค่อย เดี๋ยวสิมาเด็ดออกอีก อันเลิกบ่เป็นตาก็สิอันนั้นโหมันก็เยอะอยู่ได้ล่ะเนาะจ้ะก็พอได้อันนั้นกินอยู่สิเอาเมื่อเฮิรนอยู่โหหนึ่งมานี่ เพราะว่าสิอันกินกับข้าวปุ้นเนาะ อันสีขาวอันนี้เอาไว้เฮอปู่ เพิ่นมักสีขาวดิ เป็นยั่งอยู่จ้ะหัวเขาย่องเขาแย่งอันนี้ก็ เป็นเปาะเป็นใบจักเป็นอะไรบ่ห่อบ่ <laughs> จ้ะ มาเอาถุงขยะเรา มาทางพี่ก่อนจ้ะ โอ๊ย เอาถุงมือก่อนหนาวอยู่ ปู่ก็หายเสียแล้วว่ามาเห็ดหยังฝนอันมันหนาว เฮาแบบว่าถ้าบ่เอ็ดมันบ่แล้วเจอนะจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ล่ะที่มันเหลือกระตอนกระแตนอยู่ก็สิได้เก็บ จ้ะมา ออกอันนี้ออกจากอันนี้เนาะ ก็สิได้เอาไปทิมให้มันแล้วจ้ะ มาค่ะ มาตั้งอยู่นี่ มาดูกัน มาดูกันมาดูกัน มาดูกันเนี่ย มา ตึ๊บ มาจ้ะให้เธอมาแล้วเนาะ เป็นอย่างแต่ว่าเอ็ดเธอมาแล้ว คันเฮาบ่เอ็ดก็บ่มีไผเอ็ด เอาเว้าสำนี้เสียไป เออ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีไผมาเฮ็ดหั้นนะ เฮาก็ต้องเอ็ดซะ นั้นก็ ของในนี้ บ่ให้ฝนตกใส่เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้มันคือสำหรับเฮาอยู่บ่ ถ้าเฮาอัน จบ บ่นักมาได ตัวแบบดี อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ โอ้โหอยู่มันนักก็สิยังสิอันนั้นเนาะ มาเอ็ดเพื่อเรา แต่อัน คนในเฮือนเราเนี่ยเนาะจ้ะ เราก็มาเอ็ดให้เราให้มันแล้วแต่อันนี้เก็บไว้ตัวนี้ เล็กอันนี้เก็บไว้ปีหน้ามองอันนั้นเรา โอเคแล้วมั้ง ในโรงงานค่ะคือเห็นอันดอกเฮ็ดยังบ่ได้อันนั้นหรือว่ามันสิมีอ๋อก็อย่าไปบ่ได้แบบนี้ ได้มองนี้เป็นยังดอก กูว่าอันหิมะมามันสิอันนั้นกระยามัน นี่ก็บ่ได้นัก นั้นขึ้นรถไป อันนี้อัน กระถางอันนั้นมันยากเลย อันตั้งกระถาง เอาไว้นี่ ตัดไปห่อจังอัน เอาไปที่จะ แยกมองหน่อยนะ เพราะว่าตอนตัด ตอนมันดิบๆค่ะ บ่อันนั้นบ่เอ็ดให้มันน้อยน่ะนะ เพราะมันอันนี้มันจะหักเนี่ยเนาะจ้ะ ถ้าเรามาตัดเองนะ อันน้อยๆ เฮาก็หัก เพราะมันน้อยมันสั้น มันก็เรียบร้อยแม่นบ่ล่ะ อันนี้ผัดมาตัดในนี้แล้วมันก็มาหยากคน ผู้บ่าวข้อยนี่ล่ะ โอ้ย โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สาวสกลแพงพี่น้องเด้อค่ะ